สวัสดีครับเด็กๆในระดับชั้นอนุบาลวันนี้มาพบกับครูบ็อกกี้อีกแล้วนะโอ้โหมาพบกันอีกแล้วครูก็จะมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ฝึกเล่นกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาทำอะไรดีโอ้โหวันนี้เราจะมีกิจกรรม สนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นวันนี้เราจะมากระโดดตามคำสั่งโอ้โหเดี๋ยวคุณครูจะเป็นคนสั่งนะเดี๋ยวดูซิว่าเด็กๆจะทำได้หรือเปล่ากระโดดยังไงนะ เดี๋ยวเราติดตามนะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมเดี๋ยวเราไปวอร์มร่างกายกันก่อนนะครับเราไปวอร์มร่างกายกันเลยครับ
นะครับเด็กๆเดี๋ยวเรามาวอร์มร่างกายกันก่อนนะครับ ในท่าแรกเดี๋ยวเราเริ่มไล่จากด้านบนลงไปด้านล่างนะครับเรามาดูที่หัวไหล่กันมือสองข้างเลยนะลูกนะจับไปที่หัวไหล่จากนั้นหมุนหัวไหล่เป็นวงกลมแบบนี้หมุนหัวไหล่เป็นวงกลมหมุนไปนับ1 2 3 4 5เอาให้ได้5ครั้งเอาคราวนี้หมุนไปข้างหน้าแล้วต่อไปเด็กๆให้หมุนถอยกลับหลังนะหมุนไปข้างหลังนับ1 2 3 4 5พอได้5ครั้งเสร็จแล้วจากนั้นมือทั้งสองข้างเรามาดูที่มือกันสะบัดข้อมือสะบัดข้อมือนี่เห็นไหมสะบัดขึ้นลงแบบนี้นับเอาให้ได้10ครั้งนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไล่มาที่เอวบ้างมือสองข้างจับไว้ที่เอวด้านข้างแบบนี้กางขาออกเล็กน้อยจะโยกเอวไปทางซ้ายและทางขวาสลับกันแบบนี้ให้ได้10ครั้งนะลูกนะพร้อมไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าวคราวนี้เท้าสองข้างเลยเท้าสองข้างเลยยังอยู่เหมือนเดิมคราวนี้ชูมือซ้ายขึ้นมา มือซ้ายของคุณครูอาจจะอยู่ข้างขวาของเด็กๆนะคราวนี้ชูมือซ้ายแล้วเอียงตัวไปทางขวายืดแบบนี้นี่ให้ตรงนี้ตึงๆยืดให้สุดเลยค้างไว้นับ1 2 3เอาแค่3พอกลับมายืนในท่าตรงคราวนี้ชูมือขวาบ้างคราวนี้ยืดไปทางซ้ายสลับกันนะยืดให้ตึงๆเลยให้ด้านข้างตึงๆนับ1 2 3แล้วกลับมายืนในท่าตรงเหมือนเดิมเอาล่ะคราวนี้ ตัวตรงเท้าชิดคราวนี้เรามายืดปลายเท้าบ้างเอามือประสานกันไว้แขนชิดหูแบบนี้ยืดแขนให้ตึงเลยปลายเท้ายืดให้สุดเลยเขย่งปลายเท้าขึ้นไปสูงๆปึ๊บยกส้นเท้าขึ้นค้างเอาไว้ค้างไว้แบบนี้เห็นไหมลูกค้างไว้เอานับ1 2 3พร้อมกันนับ1 2 3แล้วกลับมายืนในท่าตรงแบบนี้อีกครั้งหนึ่งยืดขึ้นไปค้างไว้ ยืดค้างไว้นับ1 2 3ยืดให้สุดเลยนะขออีกครั้งหนึ่งยืดขึ้นยืด1 2 3โอเคเอาคราวนี้กลับมายืนในท่าตรงกลับมายืนในท่าตรงคราวนี้เรามาวอร์มที่เข่าบ้างเอาคราวนี้เท้าชิดเหมือนเดิม มือสองข้างจับไปที่หัวเข่าย่อเข่าลงเล็กน้อยเห็นไหมลูกคราวนี้หมุนเป็นวงกลมนะหมุนเข่าเป็นวงกลมหมุนไปทางด้านขวาก่อนหมุนไปนับ1 2 3เอาแค่3ครั้งก่อนนี้หมุนกลับไปด้านซ้ายเอาหมุนกลับไปนับ1 2 3แค่3ครั้งแค่นี้เองเห็นไหมลูกง่ายไหมง่ายเอาคราวนี้ ไปที่ปลายเท้าแล้วบ้างเอาคราวนี้ปลายเท้าเด็กๆเห็นหัวรองเท้าของเด็กอยู่ทางนี้นะเอาปลายเท้ากดลงไปที่พื้นแบบนี้ชึบ แล้วหมุนข้อเท้าหมุนเป็นวงกลมหมุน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 แค่นี้เข้าใจไหมครับเอาแค่3นับพร้อมกัน1 2 3เห็นไหมลูกง่ายๆเลยเอาอีกข้างหนึ่งคราวนี้ด้านซ้ายบ้างหมุนเป็นวงกลม นับ1 2 3แค่นี้เองเห็นไหมลูกง่ายๆเอาคราวนี้ <coughs> เราจะมาวิ่งวอร์มอยู่กับที่วิ่งก็คือวิ่งอยู่กับที่นั่นแหละไม่ต้องไปขยับไปข้างหน้าหรือถอยหลังให้อยู่ที่เดิมนะวิ่ง10ครั้งเวลาวิ่งแกว่งแขนด้วยยกเข่าสูงๆ10ครั้งเด็กๆพร้อมนะเรานำมานับพร้อมกันนะ10ครั้งพร้อมกันไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่เห็นไหมลูกง่ายไหม ง่ายๆเลยโอ้โหเห็นไหมง่ายมากเลยในการวอร์มนะลูกนะเพื่อให้กล้ามเนื้อของเราพร้อมเด็กๆพร้อมที่จะไปทำกิจกรรมหรือยังครับเอาถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมกันเลยครับ
นะครับเด็กๆเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูวิธีการเล่นกันนะ วันนี้คุณครูจะให้กระโดดตามคำสั่งคุณครูโดยคุณครูจะมีทั้งหมด3คำสั่งนี่3คำสั่งง่ายๆเลยคือ1กระโดดหมุนซ้ายหมุนซ้ายทางไหนมาทางซ้ายทางซ้ายของเด็กๆนะทางซ้ายของเด็กก็คือทางนี้นี่ทางซ้ายของเด็กๆนะกระโดดหมุนทางซ้ายเห็นไหมต่อไปกระโดดหมุนทางขวาทางขวาก็จะตรงข้ามกับทางซ้ายก็คือทางนี้นี่ทางขวามือของเด็กๆนะแล้วอีกคำสั่งหนึ่งคำสั่งสุดท้ายเราจะกระโดดกลับหลังหันกลับหลังหันอยู่ทางไหนอะอยู่ทางนี้ของคุณครูนะกลับหลังหันแบบนี้ชึบนี่เรามาดูตัวอย่างเอาง่ายๆก่อนเอาเริ่มจากกระโดดแล้วหมุนซ้ายก่อนนะหมุนไปทางซ้ายเตรียมตัว1 2 3ฮึบ นี่หมุนซ้ายแล้วอันนี้คือหมุนซ้ายเข้าใจไหมครับกระโดดหมุนไปทางซ้ายนะต่อไป กระโดดหมุนไปทางขวาหมุนไปทางขวาก็คือทางนี้ใช่ไหมเอาพร้อม1 2ฮึบ นี่กระโดดหมุนไปทางขวาเวลาหมุนนะเด็กๆต้องย่อเข่าลงด้วยเวลากระโดดกระโดดปุ๊บแล้วหมุนอันนี้คือกระโดดอยู่กับที่ก่อนนะเด็กกระโดดอยู่กับที่ก่อนนะครับต่อไปกระโดดอะไรแล้วซ้ายขวาแล้วต่อไปกลับหลังกลับหลังหันก็คือกระโดดหันหลังเดี๋ยวครูจะกระโดดให้ดูอันนี้มันจะยากนิดนึงเด็กๆต้องค่อยๆฝึกนะย่อเข่าเหมือนเดิมกระโดดกลับหลังหัน1 2ฮึบ นี่กระโดดแล้วหยุดให้นิ่งเวลากระโดดคุณครูบอกแล้วว่าต้องสองเท้าพร้อมกันนะไม่ต้องรีบนะบางคนกระโดดแล้วรีบเกินปุ๊บโอ้โหล้มเลยแบบนี้ไม่ได้ต้องค่อยๆฝึกเข้าใจไหมครับเอาละ เดี๋ยวลองดูอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างพร้อม ฟังคำสั่งนะมีหมุนซ้ายขวาแล้วก็ข้างหลังเข้าใจไหมครับเตรียมตัวกระโดดหมุนซ้ายย่อเข่าฮึบ หมุนซ้าย ต่อไป
ต่อไปกลับมาที่เดิมอีกครั้งหนึ่งคราวนี้กระโดดหมุนไปทางขวา1 2 3หมุนขวา นี่อันนี้เขากระโดดหมุนขวาเห็นไหมครับต่อไปอันสุดท้ายแล้วคำสั่งสุดท้ายก็คือกระโดดกลับหลังหันกระโดดกลับหลังหันฝั่งนู้นนั่นเองพร้อม1 2ฮึบ นี่กระโดดกลับหลังหันแบบนี้เห็นไหมง่ายไหมครับง่ายๆอันนี้คือกระโดดหมุนไปทางซ้ายทางขวาแล้วก็กลับหลังหันแต่อันนี้เรากระโดดอยู่กับ อะไรลูกอยู่กับที่ต่อไปมันจะยากนิดนึงคราวนี้เราจะกระโดดไปข้างหน้าแต่ไปข้างหน้าอย่างเดียวไม่ได้นะเรากระโดดไปข้างหน้าก็คือกระโดดไปหาเด็กๆนั่นเองเนี่ยกระโดดปึ๊บแบบนี้ไปหาเด็กๆแต่คุณครูจะให้คำสั่งถ้าคุณครูบอกว่ากระโดดไปข้างหน้าแล้วให้หมุนซ้ายทำยังไงลูกกระโดดไปข้างหน้าแล้วให้หมุนซ้ายทำยังไงเราก็กระโดดไปแล้วแต่ว่าเราต้องหมุนไปทางซ้ายด้วยตัวเราต้องหมุนไปทางซ้ายด้วยแต่ว่าไม่ใช่กระโดดอยู่กับที่นะสมมติคุณครูยืนในช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ ก็กระโดดไปข้างหน้าไม่ใช่กระโดดอยู่กับที่หมุนแบบนี้แล้วนะไม่ใช่หมุนแบบนี้นะกระโดดออกไปแล้วหมุนปึ๊บแบบนี้อันนี้เขาเรียกกระโดดออกมาแล้วหมุนซ้ายเอาดูตัวอย่าง ดูตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งกระโดดออกมาแล้วหมุนซ้ายเตรียมตัว1 2 3ฮึบ นี่กระโดดออกมาแล้วหมุนซ้ายแบบนี้เห็นไหม ยากไหมลูกโอ้โหไม่ยากเลยไม่ยากเลยต่อไป ดูคำสั่งเอาใหม่ย่อเข่าเห็นไหมกระโดดออกมาแล้วหมุนซ้ายนะทางซ้ายทางนี้นะเต็มตัว1 2ฮึบ นี่กระโดดออกมาแล้วหมุนซ้ายแบบนี้เห็นไหมครับนี่ต่อไปเราจะกระโดดออกมาแล้วหมุนทางขวาบ้างลองดูนะ เด็กๆจะทำได้หรือเปล่า1 2ฮึบ นี่กระโดดออกมาแล้วหมุนขวาแบบนี้เห็นไหมครับ หมุนซ้ายหมุนขวาแล้วต่อไป กลับหลังหันนั่นเองหมุนแล้วกลับหลังหันกระโดดออกไปข้างหน้าก่อนแล้วค่อยหมุนกลับหลังหันอันนี้มันจะยากนิดนึงแต่ถ้าเด็กๆยังทำไม่ได้ไม่เป็นไรนะลูกค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆพยายามฝึกทรงตัวให้ได้เวลากระโดดอย่าให้ล้มเข้าใจไหมครับลองดูนะกระโดดกลับหลังนะ1 2 3ฮึบ นี่เห็นไหม คุณครูมีเสียการทรงตัวเล็กน้อยเด็กๆไม่เป็นไรนะลูกค่อยๆฝึกคุณครูบอกแล้วค่อยๆฝึกนะอ่ะ เดี๋ยวคราวนี้คุณครูจะให้เด็กๆฝึกง่ายๆเลยเอาแค่3คำสั่งพอเราจะกระโดด ยังไงอยู่เอาอยู่กับที่ก่อนเอาอยู่กับที่ก่อนอยู่กับที่ก่อนยังไม่กระโดดออกมานะกระโดดอยู่กับที่ก่อนเด็กๆหมุนซ้ายฮึบ นี่1ครั้งเห็นไหมเอากลับมาที่เดิมต่อไปครั้งที่2หมุนขวาฮึบ นี่แค่นี้เองเห็นไหมง่ายไหมง่ายๆคำสั่งสุดท้ายคำสั่งที่3เราจะกระโดดกลับหลัง1 2ฮึบ นี่เห็นไหมนี่คือกระโดดกลับหลังอันนี้คือกระโดดอยู่กับที่ต่อไปอีกอันหนึ่งที่ครูจะให้ฝึกอีก3คำสั่งเหมือนกันเลยคราวนี้เราจะกระโดดไปข้างหน้าแต่ว่าเราจะหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วก็กลับหลังหันนั่นเองพร้อมนะอีกคำสั่งอีก3คำสั่งนะเด็กๆดูซิว่าใครจะทำได้แบบคุณครูนะกระโดดไปข้างหน้านะลูกนะไม่ใช่กระโดดอยู่กับที่แล้วนะเตรียมตัวคำสั่งที่1หมุนซ้าย1 2ฮึบ นี่กระโดดออกมาแล้วหมุนทางซ้ายเห็นไหมครับโอ้โหง่ายมากเลยเอากลับไปยืนที่เดิม ต่อไปหมุนทางขวาบ้างกระโดดออกมาแล้วหมุนทางขวา1 2ฮึบนี่กระโดดออกมาแล้วหมุนทางขวาแบบนี้เห็นไหมครับเอ้าอันสุดท้าย กระโดดแล้วกลับหลังหันกระโดดออกมาแล้วกลับหลังหันไปทางข้างหลังนะลองดูสิ1 2ฮึบ นี่ ยืนให้นิ่งเลยอย่าให้ล้มเข้าใจไหมครับเห็นไหมครับลูก ง่ายไหมโอ้โหมี3คำสั่งง่ายๆเลยหมุนทางซ้าย ทางขวาแล้วก็กลับหลังหันแต่จะมีกระโดดด้วยกัน2แบบก็คือกระโดดอยู่กับที่ก็อยู่ที่เดิมนั่นเองแค่หมุนไปทางซ้ายทางขวาข้างหลังเนี่ยแค่นั้นเอง แล้วอีกอันหนึ่งคือกระโดดไปข้างหน้าแต่ว่าให้หมุนทางซ้ายทางขวาแล้วก็กลับหลังหันเหมือนกันอันนี้ มันจะยากนิดหนึ่งใครยังทำไม่ได้ไม่เป็นไรเลยลูกลองฝึกอยู่กับที่ก่อนใครทำได้แล้วลองฝึกดูนะโอเคครับ
เป็นยังไงบ้างครับเด็กโอ้โหได้ฝึกกระโดดตามคำสั่งแล้วโอ้โหใครทำตามคำสั่งดูได้บ้างโอ้เยี่ยมมากเลยครูบอกเลยว่ามีอยู่ไม่กี่คำสั่งอยู่ประมาณ3คำสั่งใช่ไหมแต่ว่ามีกระโดดด้วยกัน2แบบก็คือกระโดดอยู่กับที่ใช่ไหมโดยเราจะหมุนไปแต่ละทางเราจะหมุนไปทางซ้ายทางขวาแล้วก็กลับหลังหันนั่นเองใช่ไหมและอีกแบบหนึ่งก็คือการกระโดดไปข้างหน้าแต่ว่าเราจะหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วก็กลับหลังหันเหมือนกันใช่ไหม อันที่กระโดดอยู่กับที่น่าจะเด็กๆน่าจะทำได้มันง่ายนะลูกนะแต่ถ้ากระโดดไปข้างหน้ามันจะยากนิดนึงเด็กๆต้องระมัดระวังด้วยอันนี้เราจะฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่ใช่ไหมโอ้โหใครเนี่ยใครหมุนได้สามารถหมุนตามที่คุณครูบอกได้หรือว่า ถ้าคุณครูได้เด็กๆไม่ได้ฝึกตามคุณครูให้คุณพ่อคุณแม่เป็นคนออกคำสั่งก็ได้ หรือว่าเชิญคุณพ่อคุณแม่มาฝึกกระโดดด้วยกันก็ได้เด็กๆอาจจะออกคำสั่งเองและฝึกช่วยกันหมุนให้ถูกต้อง มีคุณครูบอกแล้วมีหมุนด้านไหนบ้างด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็หมุนกลับหลัง โอเค เอาล่ะเดี๋ยวคุณครูขอฝากนิดนึงนะเวลาเด็กๆทำกิจกรรมนะครับรบกวนคุณพ่อคุณแม่นะถ่ายคลิปวิดีโอส่งกลับมาให้ครูดูด้วยนะครับเอาละเวลาของคุณครูหมดลงแล้วเด็กๆเราคิดถึงเด็กๆมากเลยเมื่อไหร่จะได้เจอกันนะ คุณครูคิดถึงเด็กๆนะครับไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย